พามายามลอบพี่น้อง แต่ว่า งานเข้าพี่น้อง ในถืกมือดีครับผม ลอบล่มครับ นี่พี่น้อง ลอบล่มเองเป็นไปบ่ได้พี่น้อง นี่ครับ แต่ที่มีมือดีพี่น้อง เซ็งขนาดเลยพี่น้อง หลายครับ มือดีนี่หลายแฮงพี่น้อง หาร้อยยาม โอเคครับ เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันครับผม เห็นปลาเข็งใหญ่พี่น้อง นี่ปลาอยู่พี่น้อง <coughs> นี่ปลาเข็งอยู่ครับ ปลาก็มีอยู่เด้พี่น้อง แต่ว่าสภาพลอบเฮานี่ครับ ถืกอีหยังครับ ตัวปลาเข็งพี่น้อง <coughs> ตัวปลาเข็งครับผม หมดถุงก่อนพี่น้อง อันนี้กะปูครับผม ยามตรงมากครับ นี่กะปู เดี๋ยวมาเบิ่งตัวปลาเข็งนำกันพี่น้อง <coughs> มันมาแต่ไสครับตัวปลาเข็งพี่น้อง สะออนแฮงพี่น้อง พี่น้องเบิ่งตัวนี้นำกันครับผม ป๊าด ปลาเข็งซี่พี่ผู้นี้ดิพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ปลาเข็งนะครับ เดี๋ยวปลาเข็งพี่น้อง ปลาเข็ง ปลาเข็งตัวหนึ่งแล้วครับ นี่ตัวที่สองพี่น้อง ตัวปลาเข็งพี่น้อง เข็งสองตัวครับพี่น้อง ตัวนี้ เข็งสาม เข็งสี่ตัวพี่น้อง มีปลาเข็งสี่ตัว น่าสิมีมือดีแหละพี่น้อง เพราะว่า เอ้ย ปลาเข็งห้าตัวพี่น้อง นี่ครับตัวหนึ่ง เข็งห้าตัวครับผม มีมือดีแหละพี่น้อง ผมว่าครับ ลอบบ่น่าสิล่มได้เองพี่น้อง จังหวะฟ้าวปลาเอาบ่เบิดพี่น้อง จังหวะฟ้าวแฮงปลาบ่เบิด แสดงว่าปลาสิถืกหลายอยู่ครับพี่น้อง เซ็งแฮงพี่น้อง ปลาน่าสิถืกหลายอยู่พี่น้อง เพราะเมื่อคืนฝนตกครับผม ลอบล่มเลยครับ เพราะลอบหนักพี่น้อง บ่สามารถสิล่มเองได้ครับผม บ่ไหวครับ บ่ไหวพี่น้อง หลายแฮงพี่น้อง ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะครับเด้อ ขอบคุณทุกการรับชมครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นำครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับผม